สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมา unbox นะคะ เราสั่งของจากแอปส้มนะคะ ทุกคนจากร้าน Selective นะคะ ก็คือเราวันนี้เราสั่งรองเท้า keen มาเนาะแล้วทีนี้จริงๆเราก็ unbox ไปเรียบร้อยแล้วแหละ แต่เราก็อยากมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็คือรองเท้าคู่นี้เราได้มาในราคาไม่ถึง 1,500 บาทเนาะ จากราคาเต็ม 3,000 นิดๆนะคะ แล้วก็เขามีโค้ดลดให้นะคะ แล้วก็ ลดไปก็เลยเหลือแค่พันนิดๆเองค่ะ จะบอกว่าคุ้มค่ามากค่ะคุณเดี๋ยวเรามาดูว่าเราได้อะไรบ้าง ก็จะมีตัวรองเท้านะคะ ตัวนี้แล้วก็มีของแถมมาทุกคนเป็น กระบอกนะคะ กระบอกน้ำนะคะ ยังไม่ได้แกะ กระบอกน้ำอย่างดีเลยค่ะทุกคน ยังไม่ได้แกะเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูสินค้า ที่เราได้นะว่าเป็นไง เนี่ยค่ะแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็คือถ้าซื้อจากร้าน Selective แล้วเรามั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้แน่นอนนะ ก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ที่กล่องนะคะ แล้วก็ห่อมาอย่างดีเลยค่ะดู กระดาษห่อก็จะ ปั๊ม keen แบบนี้เลยนะคะทุกคน ว้าว ได้แล้ว เท้า 24.5 นะคะ สั่ง เบอร์ 8 นะคะ ก็โอเคเลยค่ะ ใส่ได้พอดีเลยค่ะทุกคน รายละเอียดก็ประมาณนี้นะคะ มันเหมือนจะหนักๆนะคะ แต่ว่าพอใส่เข้าไปแล้วสบายเท้ามากเลยค่ะ ราคาถูกมากแล้วก็สวยมาก จริงๆอยาก ให้ตัวสีพาสเทลลดราคาด้วยนะคะ เพราะว่า อยากได้อีกถูกมาก คือเราแอบมองมานานมากแล้ว แล้วก็ ครั้งนี้ก็คือลดสุดๆแล้วเราก็เลยจัดซะเลยนะคะสองคู่เบาๆ ไปตามกันนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ให้นะคะ นี่ก็เป็นกระบอกน้ำที่เขาแถมมาในกล่องนะคะ แข็งแรงทนทานน่าใช้มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้คุณตาใช้นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นคำสั่งซื้อนะคะ ยืนยันเลยไม่ถึง1,500